เดี๋ยวมาละ ชื่อ ชื่อชื่อ โอ้ใช่ ตอนแรกใช่เอ้ยผิดแล้ว นี่ต้องใช้ท่านี้ ชื่อ ชื่อ แล้วก็ชื่อนะ ผมเห็นหลายครั้งแล้วมีแต่คนก็ชอบทำอย่างเงี้ย แล้วก็ชื่อเนี่ย แต่ผมมีวิธีใหม่นะแบบไม่ต้องใช้งานเลยนะ ทำแค่นี้ก็ได้อะ เนี่ย ชึบเนี่ยครับนี่แบบเราก็จะติด นะแล้วเราก็ออกไม่ได้นะ ถ้าเกิดมีคนมาใช้แต่ประตูไม้ ประตูไม้ก็จะออกได้ครับผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ เอาตัวนี้มาเผื่อก็ได้นะครับ กัน จ้ากันแล้ว เฮ้ย อ้าว ว้าว ต้องทำชื่อวางเยอะๆนะ เราจากคนอื่นนั่นแหละ พอแล้ว เอาให้เกินหรือว่า ชื่อนะครับเส้นนี้แล้วก็นับ1 2ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะ นับเส้นนี้1 2ความสูงก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ความสูง ไม่ทำอย่างนี้ครับ ลองทดสอบติดแล้วครับ เฮ้ย เร็วเกินครับ เร็วแล้วจะไม่ติดด้วย ต้องรอเหยื่อเนาะ ไม่ต้องรอหรอก บ้าน1.2.5สามารถเสก ซอมบี้ได้พอคนเดินมาแล้วเฮ้ย ทางออกทางนี้ก็ได้ติดติด อ๋อเอ้ยแล้วเราจะออกยังไงไม่ เฮ้ยจะออกได้แล้วกระโดด โอ้ แล้วกระโดดตึ๊บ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  มีการเดินกระโดดติดเอ้ย ผมคิดนี่ผมคิดใหม่แล้วนะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยนะ ไม่แสดงให้ท่านผู้ชมดูนะเมื่อกี้ ผมก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันครับ ว้าวว่าไง เฮ้ย ว่าทำอย่างนี้จะดีกว่านะครับ เร็วกว่าด้วยนะครับ งด มาวู้ เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ มาติด หรือคุณจะเพิ่ม ก็ได้ครับ ไม่ผิดครับ โอ้เสียงรถเข็นขยะครับ แสดงที่ฟีเจอร์นะครับ ว้าว จะประมาณนี้ก็ได้ครับ คุณมาที่เฮ้ยใจไปดิ เอ้ยออกเอ้ย ไม่ มันก็เลย หรือใครจะทำ อุบายก็ได้นะ เขียนว่า free diamond รับ diamond
แอบนี้ก็มาเหรอเสือ
ก็ได้ครับ เฮ้ยป้ายอยู่ไหนนะครับป้ายอยู่ไหนนะ นี่ครับ